สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องที่เราไปค่ายพักแรมกับเพื่อนๆเมื่อปีที่แล้วมาให้ฟังกันนะ ก่อนอื่น เราต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าอันนี้แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เราอาจจะเล่าเรื่องไม่ค่อยเก่ง พยายามอ่านหน่อยนะครับ มันคือประสบการณ์ส่วนตัวของเราที่ประสบพบเจอมา เราชื่อเฟรน ตอนนี้เรียนอยู่ชั้นปวช1คือเรื่องมันมีอยู่ว่า ปีที่แล้วตอนเราอยู่ม.3 คือมีเรื่องอยู่ว่าช่วงเดือนสิงหาหรือกันยา เราได้มีโอกาสไปเข้าค่าย3วัน2คืน ที่จังหวัดหนึ่ง ไอ้เราเป็นคนชอบหอบ จนกระเป๋าเดินทางอ้วนเลย ระหว่างเดินทางก็รถบัสจอดปั๊มน้ำมัน และเขาแยกชายหญิง รถบัสผู้หญิงห้องเรายางแตก เขาเลยจับกระจายไปทีละคัน คัน พอถึงปากทางเข้า คือมันลึกมากๆอะทุกคน ยังจำความรู้สึกตอนนั้นได้ พอถึงค่ายเขาก็จับแยกบ้านพัก ซึ่งบ้านพักแต่ละบ้านข้างๆ ก็จะมีราวตากผ้า และในตัวบ้านพักที่เราได้ คือเปิดประตูยาวเข้าไปเป็นทางเดิน ซ้ายขวาเป็นที่นอนแบบนอนรวมกัน บนหัวนอนแต่ละหัวมีหน้าต่าง แต่เรามีเพื่อนเป็น LGBTQ เหมือนเราสองคน คนหนึ่งขอแทนว่า เจ๊นิสัยแบบแรงๆ แกเป็นคนมีเซนส์ค่อนข้างแรง คนหนึ่งอาร์คเป็นคนเงียบๆ ไม่รู้มีเซนส์หรือเปล่า แต่นางจะเห็นบ้างตามพลังงาน เราก็มีเห็นผ่านตาแบบเงาผ่านไปผ่านมา เคยมีประสบการณ์เห็นคนไม่มีหัวยืนข้างถนน และพอพวกเราถึงบ้านพัก ก็พากันไปจองที่ เราสามคนได้นอนเกือบในๆ และหัวนอนคือหน้าต่าง ก็ผ่านไป พอตกกลางคืน เราก็ต้องไปอาบน้ำซึ่งมีห้องอาบน้ำแยกกับรวม แน่นอน พวกเราชาวแท้เล็บเจล3คนต้องแยกคนละห้อง พออาบน้ำเสร็จก็พากันมานอน คืนแรกก็พากันนอนไม่หลับด้วยความที่เราไม่ชิน ก็ได้แต่นอนหันไปหันมา และมีครูคนหนึ่งเป็น LGBTQ เหมือนกัน เขาก็เปิดประตูเข้ามาและบอกครูเอง ทุกคนนอนนะ ด้วยความที่เขาเป็นห่วงเด็กทุกคน พอเขาไปบรรยากาศเงียบ ได้ยินแต่เสียงบ้านพักข้างๆโดนครูฝึกลงโทษ และนอนไปนอนมาได้ยินเสียงหลังคาข้างบนเหมือนมีคนเดินอยู่ และเราเพิ่งนึกได้ ผู้ใหญ่เคยบอก เวลาไปต่างที่ไปค้างให้ไหว้พระสวดวนก่อนนอน เราก็ไหว้พระนั่งสมาธิแป๊บหนึ่งแล้วก็นอน ตื่นเช้ามาปวดตามเนื้อตามตัว ก็ไปอาบน้ำแต่งองค์ทรงเครื่อง แล้วก็ไปรวมตัว และครูฝึกก็ให้ออกกำลังกายตอนเช้า ก็ออกกำลังกายกัน ระหว่างวันก็เข้าฐานอะไรปกติ พอตกเย็นก็มีการแสดงต่างๆ เรามี2ชุด ชุดหนึ่งเป็นของลูกเสือพื้นบ้าน อีกชุดหนึ่งเป็นการแสดง cover dance ซึ่งเราต้องแสดงชุดเปิดตัวชุดแรก แล้วต้องไปบ้านพักครูไปเปลี่ยนชุด ระหว่างเปลี่ยนครูบอกว่าถ้าเจออะไรห้ามทัก ห้ามพูดเรื่องผี น้ำเสียงแบบดุมาก พอแสดงเสร็จเราต้องรีบวิ่งไปที่บ้านพักเพื่อเปลี่ยนชุด แล้วบรรยากาศคือมืด เงียบ เพราะทุกคนอยู่ที่ลานแสดงกันหมด ซึ่งในความที่เรากลัวเลยพาเพื่อนชายแท้ไปคนหนึ่ง ก็รีบเปลี่ยนชุดแต่งหน้าเพื่อไปแสดง พอได้แสดงเสร็จก็ทานข้าวอาบน้ำแยกย้ายกันนอน แล้วเจ๊ก็มาเล่าให้เราฟังว่าตอนเขาไปเข้าห้องน้ำใกล้ๆลานแสดง เขาเห็นคนยืนมองเขาเข้าห้องน้ำตรงช่องเป็นเงาดำ แล้วเจ๊แกก็ไม่ได้สนใจ พอเล่าเสร็จเราก็ลุกไปนอนที่ตัวเอง และอะไรไม่รู้มาสะดุดให้เรามองไปที่หน้าต่าง พอเรามองไปมันเป็นราวตากผ้าและบ้านพักข้างๆ เราเห็นเป็นผู้หญิงแก่ๆอ้วนๆยืนอยู่ข้างบ้านพัก ซึ่งตรงราวตากผ้าก็ไม่มีใครตากอะไร ตอนนั้นมีไฟ และเจ๊ก็ชวนไปเข้าห้องน้ำ ระหว่างเดินไปมีเสียงตะโกนมาแบบดุดุว่าแบบเฮ้ยไปไหนกัน มันเย็นมากๆ เราเลยส่องไฟฉายไป แล้วเจ๊ก็บอกไปเข้าห้องน้ำค่ะ แบบไม่รู้ว่าอะไร พอส่องไปไม่มีใคร เราเลยรีบพากันเข้าห้องน้ำและรีบเข้าบ้านพัก พอระหว่างนั้นประมาณ5 ทุ่ม มีเด็กผู้ชายเป็นรุ่นน้องวิ่งก็มาร้องไห้อยู่ปลายหัวนอน เจ๊เลยเข้าไปถามว่าเป็นอะไร สรุปคือน้องโดนผีอำเป็นผู้หญิงยืนตาแดงอยู่ปลายเตดมองน้องแล้วโมโหมาก น้องเลยกลัวรีบวิ่งมาอีกบ้าน สรุปเกมพอครูฝึกเปิดมาเห็นไฟฉายมันส่องไปทุกทิศทุกทาง จริง ๆ บ้านพักเราไม่ได้ส่อง แต่เป็นบ้านพักข้างๆ ก็เลยโดนทำโทษกันแต่เราไม่โดนเพราะเราเป็นโรคหัวใจ คือทุกอย่างมันเข้มข้นไปหมด ทั้งที่เราเห็นเงายายแก่ ทั้งเด็กที่โดนผีอำทั้งหลังคาที่มีคนเดินอยู่ ซึ่งระหว่างเนี้ยมันก็แบบเดินทั่วไป เหมือนเอาเล็บเคาะกับสังกะสี ทั้งมีคนเห็นเงายืนอยู่บนบ้านพัก คือจะบอกว่าคืนนั้นได้นอนกันเที่ยงคืน ตื่นเช้ามาก็จะเป็นการเดินทางไกลในป่า ระหว่างเดินทาง อีสองตัวอาร์กับเช ไม่มากก็น้อย เราเลยต้องเดินกับรุ่นน้อง และมีเซนส์แบบทักอ่ะ เช่น เจอคนก็ทักเลยว่า เฮ้ย มีคนมายืนมองเราด้วย นี่ก็ด้วยความที่เซนส์มันแล้วแต่พลังงานพอกลับมาจากเดินป่า ฉันไข้ขึ้นกับที่เลยจ้า พอถึงค่ายก็ทำกิจกรรมจบแล้วกลับบ้าน นี่คือฝั่งของผู้ชาย ฝั่งผู้หญิงแทบจะไม่มีเลย บางคนไปเข้าห้องน้ำก็เจอเงาบ้าง มีคนมายืนข้างๆบ้านพักบ้าง คือมันเป็นเล่าปากเปล่า เราก็ไม่รู้จริงหรือเปล่า แต่ฝั่งผู้ชายคือเข้มข้นมาก
อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ให้เรา และแชร์ไปให้เพื่อนๆของคุณ เพื่อที่จะให้เพื่อนๆของคุณนั้นมาขนหัวลุกไปด้วยกัน และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรา ศาลาที่ 4 สำหรับวันนี้ สวัสดี